อิสุ ได้ยินที่กูเรียกไหม อิสุ มึงไม่ยอมมาเปิดประตูให้กูใช่ไหม งั้นกูปีนเข้าไปก็ได้ รู้จักคนอย่างไอ้วิกรมน้อยไปซะละ
พ่อ พ่อจะปีนรั้วเข้ามาแล้ว
จะไปไหนลูก
หนูจะไปแอบดูพ่อที่หน้าต่าง แน่ พ่อปีนขึ้นไปอยู่บนรั้วแล้ว
ไหนไหนไหน ตายจริง รั้วก็ไม่ใช่เตี้ยๆ เดี๋ยวก็ตกลงมาหรอก
<laughs> เห็นไหมอิสุ ไม่มีอะไรที่คนอย่างไอ้วิกรมจะทำไม่ได้ ปีนรั้วแค่เนี้ยเรื่องเล็กโว้ย เฮ้ย ทำไมตัวกูมันโอนเอ็นไปมาอย่างนี้วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพ่อ
โอ้ย
พ่อ พ่อจ๋า พ่อ
วิกรมคะ วิกรม
เอ๊ะ เสียงลูกเสียงเมียผมนี่ ลูกแดง โซ
สู่กับลูกเถอะ
ผมกลับไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าผมจะกลับไปได้ยังไง
เร็วหน่อยลูก หลวงพ่อรออยู่
ค่ะ
ไม่ต้องรีบร้อนลูก เดี๋ยวจะหกล้มไป
วันนี้ช้าหน่อยนะคะท่าน เพราะต้องเตรียมของหลายอย่าง
ก็มาทันเพลพอดีนี่ ไหน วันนี้แดงมีอะไรมาถวายเพลหลวงพ่อ
แดงมีแต่ขนมมาค่ะ ของแม่เป็นแกงส้มกับปลาเค็ม แล้วก็ผัด อะไรนะจ๊ะแม่ หนูแดงจำไม่ได้
ผัดผักรวมจ้ะ ดิฉันจะจัดใส่จานถวายให้นะคะ
หลวงพ่อจะกลับมาเป็นพ่อหนูเมื่อไหร่จ๊ะ
พรุ่งนี้ลูก หลวงพ่อได้ฤกษ์สึก ตอนสาย หนูกับแม่มารับหลวงพ่อด้วยนะ
แล้วหลวงพ่อ จะกลับไปกินเหล้าอีกไหม
ไม่แล้วลูก พ่อจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นพ่อที่ดีของลูก และจะไม่ไปแตะต้องเหล้าอีกตลอดชีวิต
ดิฉันขออนุโมทนาด้วยค่ะ
ที่อาตมามาบวชหลังจากฟื้นมาจากความตาย ก็เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับท่านยมทูตที่ท่านได้ชี้ทางสว่างให้ ทั้งอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ได้ล่วงเกินไว้ใน
พนมมือแล้วพูดตามแม่สิลูก
หนูอโหสิให้หลวงพ่อค่ะ
ขอบใจโยมและลูกแดงมากนะ ต่อไปนี้จะไม่มีวิกรมคนเก่าอีกแล้ว วิกรมคนนั้นได้ตายไปจากโลกของธาตุน้ำเมาแล้ว